สวัสดีครับ วันนี้เราเตรียมส่ง รถสามล้อซูโมต้าคันนี้เป็น ไฟฟ้านะครับ จะมีแบตอยู่ข้างล่าง ถ้ายังไงก็ติดตามที่ราคาเท่าไหร่ก็ติดตามที่สอบถาม search กับซูโมต้าได้เลยนะครับตอนนี้ลูกค้า จะนำไปขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเขาบอกว่าคันสามล้อคันนี้มันจดทะเบียนได้ หลังคานี่เราก็ทำให้เป็นทรงกลมทรงมนนะฮะจากพื้นดิน <coughs> ไปถึง สุดหลังคาอยู่ที่2 เมตร 5 เซนเพื่อลูกค้าจะไปจดทะเบียน ตัวนี้เมื่อก่อนนี้กระบะเป็นสีเงินตามตัวรถเราก็เปลี่ยนเป็นสีขาวเพื่อลูกค้าจะไป wrap สติกเกอร์ตามโลโก้ของเครื่องดื่มนะครับ นี่คันนี้ก็จะเราก็พ่นสีด้านท้ายก็จะมีเป็นบันไดท้าย เรามาเปิดหลังคาเลย เปิดหลังคานี่ก็หลังคาเตี้ย แต่ก็ ยืนใช้ บนรถได้นะครับ เราก็มีการเปิดแบบ สูงหน่อย หลังคานี่ก็เป็นบานเปิดยกเพื่อลูกค้าจะเดิน อันนี้ก็เป็นโต๊ะกลางลงมานะครับ ตัวนี้ตัวโต๊ะ ก็จะมีโช้ค เพื่อจะกันล้ม ตัวนี้ก็จะมีขาปรับ นะครับ เผื่อที่สูงที่ต่ำนะ อยู่ตรงนี้ มีสองด้าน ปรับปุ๊บ ข้างล่างติดอยู่กับตัวกันชนก็จะมีตัวปรับ ปรับ ระดับนะครับกันโยกหนึ่งคู่หนึ่งมาซ้ายขวาเพราะว่ารถสามล้อมันค่อนข้างจะมี น้ำหนักช่วงท้ายมันจะเยอะ เวลาเรา ขึ้นไปบนรถมันจะทำให้มันโคลงเคงนะครับ แล้วก็ยก รถนิดนึงก็หมุน หมุนได้เลย ล็อก ตัวฝั่ง ทางด้าน ขวาก็จะเป็นบานเปิดพับ บานเปิดพับ ก็มาเกาะ บานก็จะเล็กนิดนึงก็ตามขนาดของตัว body ของตัวหลังคา นะครับ เปิดไปตัวนี้ก็เป็นไฟ LED สี warm ตัวนี้ผมก็ทำการปิดเรียบเพื่อลูกค้าจะไปติดสติกเกอร์นะครับ จะได้ ไม่มีร่องมีรอยนะครับ ทางข้างในปูพื้นก็จะปูพื้นด้วยอลูมิเนียมลายนะครับ ทับกับตัวเดิม ปลั๊กไฟ ปลั๊ก power ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมจะมีสายยาวให้ 20 เมตร นะครับ นี่ปลั๊กไฟก็จะมีอยู่ตรงนี้ มีสาย ยาวให้ 20 เมตรนะครับจ้ำเสียบกับจ้ำกับไฟบ้านได้เลย มาดูประตูด้าน ซ้ายกัน ประตูด้านซ้ายนี่ลูกค้าเขาจะไปขายเครื่องดื่มนะครับต้องการแบบว่าคนยืนขายได้แล้วก็ จากการดึงออกมาแล้วก็ยกบานนิดนึงยกบาน นิดหน่อยก็พาหลังคาขึ้นไปเลยนะฮะหลังคาก็จะกาง ข้างบนเป็นตัว L นะครับมันจะทำให้มันโล่งสูงเพื่อลูกค้าเขาจะไปยืนได้ ตัวฝั่งนี้ก็จะปิดเรียบเหมือนกันนะ ตัวบาน จะมีเคาน์เตอร์หนึ่งตัวเพื่อจะรับน้ำหนักของเครื่องดื่มเขานะครับก็จะเลื่อนออกมาสุด ตัวนี้ลูกค้าต้องการติดป้ายก็ทำตัวล็อก ป้าย นะครับนี่ ลูกค้าก็จะติดป้าย เมนูเครื่องดื่มของสินค้าตรงนี้ก็จะติดป้ายชื่อร้านตัวนี้ก็ติดเมนูเป็น โลโก้ ของทางร้านนะครับ ตัวข้างบน เดี๋ยวถ่ายรูปตอนที่ผมยืนให้ดูนะครับ สวิตช์ไฟเบรกเกอร์ ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ เปิดไฟ นะ เวลาคนยืนขาย ก็อยู่ลักษณะนี้นะฮะ ก็โล่ง ก็สามารถมองเห็นลูกค้า มองเห็นคุยโถ อุปกรณ์โถเครื่องดื่มน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะติดเป็นโลโก้นะครับเป็นโลโก้สวยๆ เป็นโลโก้สวยๆหรือใส่ป้ายไฟก็จะแจ๋วเลยนะครับคันนี้ด้านในตัวหลังคาก็จะเป็นช่องเก็บของเป็นบานเลื่อน เป็นบานเลื่อนนะครับ เป็นช่องเก็บของซ้ายขวา เป็นบานเลื่อน ก็พร้อมส่งนะครับขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับที่ให้ช่างบอมไว้วางใจเดี๋ยวเราจะมา คุยกันเรื่องตอนปิดด้วยนะครับ มาตอนปิดนะผมก็จะมีทำไม้ตะขอให้เพราะว่าหลังคามันสูงนะครับตอนปิด ก็ ตัวนี้ก็จะพับลง พับขึ้นมา ก็จะมีตัวตะขอกร ล็อก นี่ นะแล้วก็ดันเคาน์เตอร์เข้าไปเลย ง่ายๆนะครับง่ายๆดันง่ายๆเลยพอปิด ก็กด ก็ ใส่ล็อกข้างนึง ตัวนี้ ก็ใช้เป็นตะขอ เกี่ยว เนาะดึงเข้ามาแล้วก็มือรับ นะครับ กด มือรับ วางลงปุ๊บ ดันมือจับเนี่ยดันมาหาตัวนิดนึง แล้วกด ซ้ายกดขวาลงแล้วก็ล็อก ง่ายๆนะครับกดป๊อก ตะขอ ก็เก็บ บนรถเลย หรือจะเอาเก็บไว้ในเคาน์เตอร์ก็ได้ บานนี้ ก็ปิด ดันล็อก ปุ๊บ หมุน ให้แน่นนะครับกันมันร่วง บานท้าย ปลด เกลียว ดัน ล็อกนี่ง่ายๆนะครับ สวิตช์ไฟ ก็อยู่ตรงนี้ ก็สับเบรกเกอร์ตัวใหญ่ลงเลยนะฮะตัวเดียว ดันตัวนี้ลงมาปุ๊บ โหนลงนิดนึง นี่ ปลดตัวเกี่ยวซ้ายขวา ดันตัวล็อก ดันตัวล็อกนะครับนี่ โอเค ขอบคุณครับ
On the top, got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now.